ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบกินตามสีนะครับผม ผมเอาสีส้มก่อนอื่นเลยผมเอาสีส้ม ใครจะอยู่ด้วยเร็ว มา ผมเลือกแมปพิซซ่าก่อนเลยครับ มาแบบนี้ผมก็ยังไม่ได้เคยเล่น ก่อนอื่นมานั่งรถก่อนอ๋อนั่งรถ ยังไงต่อ ต่อไปมาถึงร้านแล้ว เราสีส้มเก็บของสีส้มสีรุ้ง สีส้ม นี่เหรอ ส้มเหรอ สีส้มอยู่ไหน ต่อไปก็สีส้มครับสีส้ม ขออนุญาตไม่ปิดเพลงแล้วกันนะผม เพราะแบบเรากินตามสีไม่ได้ มีใครเล่นด้วยนะผม ต่อไปไปการกินเลยได้ไหม ซื้อก่อนครับซื้อก่อน เอาเยอะๆครับเอาเยอะๆ โอ้โห ผ่านมานี้ยังไม่ได้สีรุ้งเลยนะ ที่ว่าเนี่ย อุ้ยยาวอย่างกับท่อนไม้เนี่ย มาต้องกลับนั่งรถไปกินครับ แบบพิซซ่าครับ ขออนุญาตไม่ ปิดเพลงแล้วกันนะครับผม มานี่สีส้มแล้วก็ทำการ ปรุงอาหารเลย ปรุงครับ ตอนนี้ครับ สีแดงยังศูนย์อยู่นะครับ สีส้มก็ยังศูนย์ กิน กิน หูยสิ่งกินนี่น่าเกลียดมาก เร็วกินครับเร็วกิน โอ้โห สีส้มเหมือนเดิมไหม ผมเคยชอบสีเหลืองตานี้ผมเลือกสีเหลืองไหม ตานี้มันเลือกได้สองคนน่ะ จองนี้แล้วกันครับ สีส้มเหมือนเดิม เขาจะเลือกสีส้มตามผมบ้างเร็วเร็ว เดี๋ยวเขาจะเลือกสีส้มตามผมบ้างเร็ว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  เร็วเร็ว ผมจะแพ้นะ ให้เชิญชวนมาตรงนี้ครับเร็วๆเดี๋ยวผมไปคนเดียวนะครับ ไม่มีใครเล่นด้วยนะครับ เอาจริงๆนะครับคนเดียวก็ลำบากแล้วนะครับผม เอาจริงๆนะครับคนเดียวก็ลำบาก โอเค คนเรื่อง map candy ก่อนเลย เฮ้ย map ลูกอมที่แป้งซีบิงเคยเล่นมาเล่น map ลูกอมด้วยกัน พิซซ่าอีกแล้ว เบื่อมากมาต้องเป็นรถเราให้ได้ เวนไปซื้อพิซซ่า กินได้44เลย ต่อไปก็เป็นการเลือกอาหารทีมสีส้มเหมือนเดิมก็สีส้มนะครับผม สายลุงสายลุงสายลุง สายลุงต้องเป็นของเรา วิสายลุงสายลุงต้องเป็นของเรา วิสายลุงสายลุงต้องเป็นของเราเร็วๆสายลุง สายลุง สายลุงก็ซื้อได้ครับ ผมได้สายลุงแล้ว สบายแล้ว สายลุงต้องเป็นของผมสายลุงต้องเป็นของผมผมต้องจัดการซื้อก่อน ขอบอกแล้วว่าเป็นเกมที่ ไอติมด้วยเหรอ กุ้งยังไม่เปิดเลยกุ้งเนี่ย มีหลากหลายสีมาก ตรงนี้มีไหมอุ้ยซื้อได้ ซื้อ ใครอยู่ทีมเดียวกับผม ได้ใส่ลุงละ สีซื้อไม่ได้ไม่ใช่สีส้ม ซื้อได้วะ อ๋อชีส อาหารมันจะเยอะเกินไปปะ สิ่งกินนี่ก็น่าเกลียดเหลือเกินเนี่ย ซื้อ แล้วจะมีตังค์พอไหม มีอีกเยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวขอกินก่อนได้ไหม เอาเวลาเหลือน้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะขับรถเว้นไป มีแต่คนอยู่ทีมสีแดงอะไม่มีคนอยู่ทีมเราเลยน่าเสียใจ เดินไปเองเหรอไม่ขับรถเหรอ ขับรถเร็วกว่านะ เนี่ยขับรถเร็วกว่า มาถึงแล้วทีมสีส้ม มา นั่งกินอาหาร เดี๋ยวจะวางให้ อยู่ด้วยใช่ไหม ขอนั่งกินควับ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  เผื่อทีมเราจะได้กินไง มาอาหารพร้อมกระตุงรถ ดุดันไม่เกรงใจใครกินอย่างไม่อั้น กินดุ <laughs> ว่าแต่ผมก็กินดุนะ ผมกินดุดันไม่ มา ไปได้104ครับใครจะทีมสีส้มอีก ใครอยากได้ทีมสีส้มอีก ทีมสีส้มนะครับผม บอกแล้วว่ามีทีมสีส้มซ้ำ <laughs> ผมขอสาบานเลยว่าไม่ต้องเอาแมปพิซซ่าอีก มาไม่ต้องเอาแมปพิซซ่าอีก เร็วๆครับอย่าสุ่มแบบพิซซ่า ซ่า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  กระดู กระ อาการกระตุก อ้าว สี่คนเหรอ 0/4 โอเคตอนนี้ก็เป็นสี่คนเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะแบ่งกลุ่มไปหาอาหารกัน จองลูกอมแล้วกัน ใครจะจองอะไรบ้างไม่ขอพิซซ่านะ ยังไงไม่ขอพิซซ่านะ เย็ด พิซซ่า <sighs> เอ้ยไม่ต้องแย่งรถกันเด้อ ขอบอก หรือเขาทำทีหลังอ่ะไม่ใช่ พิซซ่า ก็มีแต่พิซซ่าเนี่ยพิซซ่าในร้านพิซซ่า อย่างน้อยผมก็ได้พิซซ่าแล้วก็ไม่ได้ของไม่ใช่ก็ได้ของกินมากินด้วยแล้วก็ นี่ เดี๋ยวมันจะค้างไปทั้งวันแบบนี้อ่ะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ มันคงค้างไปทั้งวันแหละทุกคนไม่ต้องเก็บผมด้วย แล้วมันก็หน้าตากระดุกกระแตกด้วย เขาจะงงว่าเฮ้ยนั่งขับรถอยู่มา <laughs> เป็นแบบนี้ได้ไง ก็เกมมันเป็นแบบนี้มันทำให้เป็นแบบนี้ จริงๆมันต้องแบ่งกันไปหาเด้อ อันไหนสีส้มอีกนี้ สีส้มกับเรนโบว์ครับเรนโบว์มาเลยจัดมาเรนโบว์ จากการซื้อไปนะผม ซื้อไปให้หมด แบบดูจานไม่เกรง นี่มีแค่สองสีเองเหรอ เรียกว่ามัน หรืออีกดูจานไม่เกรงใจใครฟอร์แบบเจ้าแล้วเจอ ตรงนี้ก็ด้วยสีรุ้ง ตรงนี้ เพื่อนเอาไปเลยเพื่อนถ้าไม่มีใครซื้อสีรุ้งฉันซื้อเด้อ แล้วต่อไปให้เพื่อนหาเองได้ไหม ได้ไหม ไปกินกันต่อเลย สำหรับแมปพิซซ่า ซ่าพิษ เวน เดี๋ยวจะมีเชฟให้เราทำ กดวาง อ๋อผิดที่ กดวาง คราวนี้เขาเป็นคนทำอาหาร สีบลู ขออีกหนึ่งรอบได้ไหม ไม่เข้าทีมสี สรุปว่า คุยเลยแหละ โน ไม่เล่นก็ไม่เล่นนะครับผม ไม่เลือกด้วย ว่าจะเป็นอย่างไร <laughs> โอเค ก็มาแล้ว ฉันผู้ส่ง ด้วยดิอ๋อ แต่ บาย อ่ะ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาต่อเนาะได้ไหม หรือว่าจะไม่ต่อดีนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับแมปกินตามสีวันนี้นะครับผม ก็ได้จบลงแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย นะ เราก็ได้เล่น อุ้ยสามารถกดได้รัวๆเลย หมดแล้ว มา สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ โอ้โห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  เอา ไม่เลือกนี่ โอ้โห ไงต่อไงต่อเป็น